ก่อนหน้านี้มาร์ค เกอร์แมนเคยออกมาบอกว่าในปีนี้ Apple จะมุ่งเน้นไปที่งานเปิดตัวของอุปกรณ์ AR/VR ใหม่ และลดความสำคัญของการอัปเดต iPad Apple Watch AirPods หรือ Apple TV ลงทำให้ปีนี้จะไม่มีการอัปเดตแบบ Major Change ครับ ล่าสุดเขาก็ออกมายืนยันเพิ่มเติมว่า iPad Pro รุ่นใหม่ที่จะอัปเกรดแบบครั้งใหญ่วงเล็บเปิด Major Change วงเล็บปิดจะเปิดตัวในช่วงต้นกลางปี 2024 ที่จะถึงนี้พร้อมกับการอัปเดตในเรื่องดีไซน์พร้อมกับหน้าจอให้เป็น OLED ซะด้วยผมไม่เห็นการอัปเดตที่สำคัญใดๆ ที่จะเกิดขึ้นในปี 2023 สำหรับรุ่นระดับเริ่มต้น iPad mini หรือ Air iPad Pro ไม่มีการอัปเดตใหญ่ในปีนี้อย่างแน่นอนให้รอดูการปรับปรุง iPad Pro ครั้งใหญ่ในฤดูใบไม้ผลิหน้า จะมีอัปเดตดีไซน์และหน้าจอเอาเป็นครั้งแรกเกอร์แมนกล่าว ข้อมูลเรื่องดีไซน์ใหม่ของ iPad Pro นั้นเคยมีพูดถึงกันตั้งแต่ปีที่แล้วว่า Apple อาจเปลี่ยนมาใช้เป็นฝาหลังกระจกแทนที่อลูมิเนียมในปัจจุบันเพื่อที่จะรองรับการใช้งาน MagSafe แบบเดียวกับที่เห็นบน iPhone ในปัจจุบัน ส่วนเรื่องหน้าจอเอานี่คงไม่ใช่ครั้งแรกที่เราทราบเพราะก่อนหน้านี้ทั้งรถยังหรือทิปเตอร์คนอื่นๆ ก็มักพูดถึงว่า iPad Pro รวมถึง MacBook Air รุ่นใหม่ในปี 2024 อาจเปลี่ยนมาใช้หน้าจอเอาจริงจังจริงจังสักทีครับ อดใจรออีกหน่อยสำหรับใครที่มีแผนจะซื้อ iPad Pro รุ่นใหม่ที่มีความใหม่หมด จริงๆ รอลุ้นว่าเร็วๆ เราจะได้ทราบข้อมูลเพิ่มเติมมากกว่านี้หรือไม่เนาะที่มา:9 to 5 Mac